ส่วนข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของเมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศและเป็นข่าวที่หลายคนติดตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกตัวพันตำรวจโทบรรยินเพื่อที่จะมาตรวจพยานหลักฐานคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนจับตามองเพราะมันมีข่าวออกมาว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อืม
มีแผนชิงตัวหรือเปล่ามีแผนแหกคุกหรือเปล่าตำรวจของกองปราบปรามยืนยันว่ามีเพราะ
เออ
ครับ
ฉะนั้นแล้วคำยืนยันที่ออกมาว่ามีก็จะต้องมีการคุมเข้มในช่วงของการควบคุมตัวจากเรือนจำมาที่ศาลพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศคือเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ 7:30 น.เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จัดชุดปฏิบัติการพิเศษเรือนจำกลางบางขวางและชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานของกองปราบปรามและตำรวจนครบาลพร้อมอาวุธครบมือกว่า 20 นายค่ะคุมตัวพันตำรวจโทบรรยิน ตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาร่วมกันกับพวกอุ้มฆ่าเผานั่งยางพี่ชายผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้จากเรือนจำกลางบางขวางนำตัวไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะซึ่งเป็นไปตามที่ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีดังกล่าวค่ะ ส่วนขบวนรถ ที่ควบคุมตัวพันตำรวจโทบรรยินมีจำนวน7คันด้วยกัน
อืม
เรียงแบบนี้แหละที่คุณผู้ชมเห็น
คุมหน้าคุมหลังเลยนะ
ใช่มากันเยอะเลยนะคะถึงแม้ว่าจะมีการควบคุมตัวคนที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับแผนแหกคุกไปแล้วก่อนหน้านี้แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจอ่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องเนี่ยคุมเข้มแบบนี้นะคะ หลังจากที่มาถึงศาลเจ้าหน้าที่เบิกตัวพันตำรวจโทบรรยินจำเลยที่1เข้ามาในห้องพิจารณาพร้อมทีมทนายความภรรยาและลูกสาวเรามีภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะเพราะว่าศาลไม่ได้อนุญาตให้เราบันทึกภาพนะคะ โดยมีตำรวจศาลและชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบคุมเข้ม เข้มงวดมาก ระหว่างการตรวจหลักฐานค่ะพันตำรวจโทบรรยินชี้แจงต่อศาลถึงกระแสข่าวการวางแผนแหกคุก
อืม
พันตำรวจโทบรรยินยืนยันนะยืนยันในศาลบอกไม่เป็นความจริงเพราะที่ผ่านมาถูกคุมขังเดี่ยว
ครับ
ไม่ได้ติดต่อกับใครจะไปวางแผนยังไงจึงทำให้เกิดความเครียดจนพยายามผูกคอฆ่าตัวตายประโยคนี้คือก่อนหน้านี้นะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมจะต้องไปผูกคอฆ่าตัวตาย
อา
หรือว่าจะใช้แผนนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการแหกคุก
ใช่ ครับ
พันตำรวจโทบรรยินปฏิเสธเลยไอ้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายเนี่ยเครียดผมเครียดไงเพราะถูกคุมขังเดี่ยวไงมันก็เลยเครียดไม่ได้คุยกับใครด้วยนี่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เอ่ยว่า ตลอดระยะเวลาที่ถูกคุมขังในเรือนจำไม่เคยได้รับการปฏิบัติอย่างที่นักโทษคนอื่นได้รับเพราะได้รับการปฏิบัติตัวเยี่ยงสัตว์
โอ้โฮ
ประโยคนี้ขึ้นเป็นหน้าหนึ่งด้วย
ครับ
ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พูดในศาลเลยนะ
พูดในศาลเลยนะคะ
อืม
และหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการของศาลเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพันตำรวจโทบรรยินกลับไปที่เรือนจำกลางบางขวางท่ามกลางขบวนคุ้มกันเหมือนเดิมมาก็7กลับก็7เหมือนเดิม
นี่
ไปกัน7คันแบบนี้ซึ่งระหว่างที่วงกลมให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ระหว่างที่รถควบคุมตัวเนี่ยผ่านกลุ่มสื่อมวลชนที่รอบันทึกภาพอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เห็นมือไหมชู3นิ้ว
3 นิ้ว
ชู3นิ้วแบบนี้
มันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ก่อนหน้านี้เห็นในช่วงของการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะลักษณะเหมือนในเรื่องนี้ Hunger Game
ครับ
ซึ่งมันไปเชื่อมโยงความหมายก็คือเสรีภาพความเสมอภาคและภราดรภาพนะคะ และจากที่พันตำรวจโทบรรยินได้พูดไว้ในศาลบอกว่าได้รับการปฏิบัติเยี่ยงสัตว์ในช่วงที่ถูกคุมขังนะคะเรื่องนี้ค่ะแหล่งข่าวจากกรมราชทัณฑ์ระบุว่าเกี่ยวกับการขังเดี่ยวเกี่ยวกับการขังแยกมีหลักปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำของสหประชาชาติอยู่แล้วส่วนมีการตั้งข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างระหว่างที่ควบคุมตัวมาที่ศาลเนี่ยพันตำรวจโทบรรยินใส่โซ่ตรวนหรือกุญแจเท้าลักษณะมันดูทำเกินกว่าเหตุไปไหม
นี่
บางคนเนี่ยมาเขาแค่ใส่กุญแจมือ
อืม
ทำไมล่ะทำไมพันตำรวจโทบรรยินถึงใส่โซ่ตรวนที่บริเวณเท้า แหล่งข่าวจากทางกรมราชทัณฑ์ให้เหตุผลว่าก็พันตำรวจโทบรรยินขอเลือกโซ่ตรวนให้เหตุผลกับเจ้าหน้าที่ว่าผมเป็นโรคสะเก็ดเงินการใช้โซ่ตรวนจะลดการเสียดสีน้อยลงซึ่งเรือนจำเองก็อนุโลมตามคำขอเขาไม่ได้เป็นคนใส่เองนะคะขณะที่พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยถึงกรณีที่พันตำรวจโทบรรยินพยายามผูกคอฆ่าตัวตายในเรือนจำแล้วก็มีพฤติกรรมนั่งยิ้มนั่งพูดคนเดียว
ครับ อืม ครับ
บอกว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่จับตามองตลอดเวลานะคะเพราะไม่ไว้วางใจมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นอุบายหรือเปล่าหวังผลให้ได้ออกไปรักษาตัวในโรงพยาบาลลักษณะคือเครียดเครียดจนต้องไปโรงพยาบาลและจะใช้ช่วงเวลาเนี้ยที่เจ้าหน้าที่นำตัวไปโรงพยาบาลหลบหนีฟังเสียงรองผู้บังคับการปราบปรามหน่อยค่ะ
ค่ะ
การทำร้ายตัวเองโดย ที่มีข่าวว่าจะมีการแขวนคอฆ่าตัวตายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือพฤติกรรมที่เราพบ เป็นลักษณะเหมือนการนั่งคุยและยิ้มคนเดียว สิ่งบอกเหตุเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
มัน เราเก็บมาพิจารณาว่ามัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าการที่เขาจะหนี จากการควบคุมของเจ้าพนักงานได้ ครับ โอกาสที่เขาจะง่ายสุดก็คือการเข้าไปอยู่สถานพยาบาล
อืม
แล้วในส่วนของเรื่องของแผนการแหกคุกเนี่ยทำไมต้องมีรถดักหน้าดักหลัง7คันคุ้มกันอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือทางตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้ ตามข่าวเนี่ยนะที่มีการสืบสวนมาเนี่ยมีผู้เกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า10รายเขาแบ่งทีมเป็น2ส่วนนะคุณ1
ค่ะ
คือตอนนี้มีการสั่งการจริงเพื่อหวังจะชิงตัวบนทางด่วนด้วยซ้ำไปทำให้ต้องมีรถนำขบวนถึง7คันดักหน้าดักหลังกันไปเพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการชิงตัวเขาเนี่ยบนทางด่วนระหว่างคุมตัวไปศาลจังหวัดพระโขนงด้วยแต่ว่าแผนนี้ไม่สำเร็จก็ล้มเลิกไปนะแล้วก็มีการสั่งการให้จับตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำบีบบังคับให้ปล่อยตัวด้วย
อืม
นะอีกหนึ่งเรื่องที่มีข้อมูลออกมาจากคนที่ถูกจับไปก่อนอันนี้คือในโจกับในท็อป
ค่ะ
บอกว่าจะมีการระเบิดข้างเรือนจำจะล้มเสาธงเอาไปปีนข้ามกำแพงจะมีฮอมารับตัวเนี่ยเขาบอกว่าประเด็นนี้มันเป็นการพูดในหมู่ผู้ต้องขังด้วยกัน
อืม
นะฮะว่าจะมีการทำแบบนี้แต่ประเด็นนี้ไม่ได้มีการวางแผนจริงๆนะฮะแต่เรื่องของการวางแผนแหกคุกอ่ะมันมีอยู่จริง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการจะทำอย่างไรเนี่ยก็ต้องอยู่ในการสืบสวนต่อไปสุดท้ายเนี่ยพันตำรวจโทบรรยินก็โดนไป1ข้อหาอีกเพิ่มเติมนอกเหนือจากการอุ้มฆ่านะฮะ
ค่ะ แล้วแต่ละคดีเนี่ยข้อหาหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ
หนักทั้งนั้นเลย
ค่ะ